สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Mibro Watch X หนึ่ง กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งใน Smart Watch ที่คุ้มค่ามากที่สุดเรือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสเปคที่สำคัญที่สุดของเขานะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาให้จอ AMOLED มานะครับ ก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นจุดเด่นมากๆเลยของเรือนนี้นะครับ ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยทาง ไอ ที มากนะครับ มันจะเป็นจอแสดงผลที่แต่ละพิกเซลของหน้าปัดนะครับ ที่เราเห็นเป็นสีๆแบบนี้มันจะมีแสงในตัวเองเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าโซนที่แบบมันเป็นสีดำอ่ะเขาก็สามารถเปิดปิดแสงของเขาได้นะครับทำให้เวลาในบางโซนของหน้าปัดเนี่ยที่แบบมันมีสีนะครับ มันก็จะแบบสว่างขึ้นมาได้นะ แต่โซนที่แบบมันเป็นสีดำเนี่ยเขาก็ปิดพิกเซลนั้นไปเลยอ่ะทำให้มันเกิดความ contrast แล้วก็สีหน้าปัดเนี่ยจะสดใสมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องข้อดีของจอแบบนี้นะครับก็จะได้หลายอย่างมากนะ เรื่องการสู้แดด เรื่องความคมชัด เรื่องสีที่แบบดูดีมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเข้าที่มืดเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีด้วยนะ มันจะแบบไม่ได้แสบตามากนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดเด่นแรกเลยของเรือนนี้นะที่เอาจริงๆนะจนถึงแค่นี้เนี่ยหลายๆคนตัดสินใจซื้อได้แล้วนะครับ เพราะว่าการที่จะได้จอ AMOLED ในราคาแบบพันแบบปลายๆอ่ะหรือบางทีก็พันกลางๆด้วยเวลามีโปรนะครับ เป็นอะไรที่หาได้ยากมากจริงๆนะ แล้วก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ดีไซน์ภาพรวมนาฬิกากันด้วยนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยดีไซน์มาแนวเป็นแบบ Sport เลยนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยจะใช้เป็น zinc alloy นะ สีเนี่ยจะมีความดำๆหน่อยนะครับ แต่ว่า texture เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกับพวก stainless steel ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อันนี้มันจะด้านๆเลย แล้วก็เวลามองอ่ะมันจะแบบมีความเหมือนพลาสติกนิดนึงนะ มันจะดูแบบมีความด้านๆนะครับ แต่พอมาจับดูเนี่ยจะรู้สึกว่าเออมันแบบดีกว่าพลาสติกเยอะนะครับ มันจะแบบไม่ได้ดูก้องแก๊งขนาดนั้นนะครับ อันนี้จับจับดูจะแบบแน่นๆแข็งแรงเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนานานะครับ ทั้งวัด heart rate วัดออกซิเจนนะครับ แล้วก็สามารถใช้ตรงนี้เป็นที่ชาร์จได้ด้วยนะครับ โดยที่ในกล่องที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีที่ชาร์จแถมมาให้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่ผมแกะใช้งานนะ ผมยังไม่เคยชาร์จเลยนะครับ ถือว่าแบตอยู่ได้นานประมาณนึงเหมือนกันนะครับ อันนี้นะที่ชาร์จก็จะมาในกล่องแบบนี้นะครับ นี่ให้เห็นเลยนะว่ายังไม่ได้แกะซีลของจริงนะครับ อันนี้ก็หน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาจะใช้เนี่ยก็สามารถ snap เข้าไปแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นแม่เหล็กดูดติดกันแบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็น ยู เอส บี แบบนี้นะครับ ก็เสียบชาร์จได้เลย ในกล่องไม่ได้มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ อันนี้อาจจะต้องไปหามาเพิ่มเองนะครับ กลับมาดูที่ตัวนาฬิกากันต่อเลยนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยทางขอบ bezel เนี่ยจะมีการบอกรายละเอียดไว้นะฮะว่ามีสเปคการกันน้ำด้านซ้ายนะครับ ซึ่งตามสเปคเนี่ยเรือนนี้ทำได้ ห้า บาร์นะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีเขียนว่าเป็น Home แล้วก็ Sport ซึ่งอันเนี้ยดีนะ คือแบบบอกมาเลยนะครับว่าแต่ละปุ่มเนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ หลายๆคนจะได้ไม่ต้องไปเดานะครับ ก็กดได้แบบค่อนข้างจะแม่นยำเลย ซึ่งแน่นอนว่าพอดีไซน์ตัวเรือนมาเป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็จะเลือกใช้หน้าปัดที่แบบมันมีความ Sport จัดๆไปเลย หรือไม่ก็เรียบๆไปเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรือนนี้มันเป็นเรือนที่มีหน้าตาของตัวหน้าปัดเนี่ยให้เลือกได้เยอะมากๆเลยนะครับ คือแบบเยอะมากๆจริงๆนะ แล้วก็แบบไม่ต้องไปลงแอปโหลดหน้าปัดอะไรเพิ่มด้วยนะครับ เอาแค่แอปที่เขาให้มาเนี่ยก็คือแอป Mibro Fit เนี่ยก็สามารถเลือกได้เนี่ยโอ้โหแบบเผลอๆเป็นร้อยอะนะครับ เอาเป็นว่าเปลี่ยนหน้าปัดทุกวันเนี่ยยังใช้เวลาตั้งหลายเดือนเลยนะครับ กว่าจะใช้หมดทุกอันนะครับ ซึ่งหน้าปัดมีหลากหลายมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกกันได้นะครับ แต่ผมเนี่ยรู้สึกจะชอบหน้าปัดนี้เป็นพิเศษเลย เพราะว่าสีเนี่ยมันมีความเขียวๆฟ้าๆดูแบบเท่ดีมากเลยอะแล้วก็ดูแบบเข้ากับดีไซน์ตัวเคสดีนะครับ มีความเรียบๆกึ่ง Sport ลุยๆนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็เวลาการใช้งานปกติเนี่ยเราก็จะสามารถยกข้อมือขึ้นมานะ แล้วก็หน้าปัดก็จะติดได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่มันจะเปิดเองปิดเองได้นะครับ ซึ่งตั้งค่าได้นะว่าจะให้แบบมันทำงานยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจอมันดับเนี่ยก็สามารถกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับโดยที่ปุ่มด้านล่างเนี่ยให้ดูก่อนนะว่าเป็นปุ่ม Sport นะครับ กดปั๊บเนี่ยมันจะสามารถดูเมนูต่างๆในการออกกำลังกายได้นะครับ มีเยอะมากนะ คือ outdoor ก็ได้นะครับ จะวิ่งในร่ม จะวิ่งนอกสถานที่นะครับ หรือว่าจะเดิน จะปั่นจักรยานว่ายน้ำอะไรแบบนี้มีมาให้หมดเลยนะครับ มีโหมดว่ายน้ำด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ตอบคำถามได้ประมาณหนึ่งนะว่าเรือนนี้มันกันน้ำในระดับที่สามารถใส่ว่ายน้ำได้นั่นเองนะครับแบดมินตันบาสเกตบอลฟุตบอลก็ได้นะครับ อันนี้แบบผมแอบสงสัยมานานมากแล้วนะว่านาฬิกาเนี่ยเขารู้ได้ยังไงอะว่าแบบเราเล่นอะไรอยู่นะครับ เล่นบาสเล่นบอลอย่างเงี้ยมันก็แบบรู้ได้ด้วยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นความสงสัยที่แอบคิดมานานละนะครับ แต่ว่าโอเคก็ถือว่ามันวัดค่าพวกนี้ได้แล้วกันนะครับ แต่เพื่อนๆลองสังเกตอย่างหนึ่งนะ เวลา scroll หน้าปัดขึ้นลงอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ ก็คือ refresh rate เนี่ยมันยังไม่ได้สูงมากนะ ก็แน่นอนนะตามราคานะครับ ราคาแบบพันกว่าๆเนี้ยมันก็คงไม่ได้แบบจะลื่นปื๊ดนะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบเท่ากับนาฬิการาคา สามสี่ หมื่นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคพอรับได้นะ ไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็จะพอสังเกตได้แหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองไปเทียบกับนาฬิกาที่ราคาแบบต่างกว่ากันประมาณสัก สิบยี่สิบ เท่านะครับ อันนี้ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่ผมจะได้ใช้งานนะครับ พอกดที่ปุ่ม Home นะ มันก็จะมีขึ้นมาให้ดูนะว่าแบบสามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้นะครับ หรือว่าจะวัดค่าตรวจจับการนอนก็ได้นะฮะ วัด heart rate ก็ได้นะคือสามารถใช้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันที่แบบผมชอบมากเลยคือตรงนี้นะครับ มันจะมีเขียนว่าเป็น calculator นะครับ เครื่องคิดเลขนะ ซึ่งผมว่าเออใช้งานได้จริงอะนะครับ อย่างบางครั้งผมจะคูณค่าเงินอะนะครับ สามสิบสี่ บาทนะครับ จะแบบเปลี่ยนค่าเป็นดอลลาร์ สมมติ หกสิบ ดอลลาร์เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ออกมาอย่างเงี้ยคูณจำนวนนั่นจำนวนนี่ได้สบายๆเลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่จะใช้งานบ่อยๆนะครับ ใช้ฟังก์ชันเครื่องคิดเลขอยู่เรื่อยเลยนะครับ ให้ไปตั้งค่าเนี่ยหน้าจอให้มันติดนานกว่านี้นะครับ เพราะอย่างอันเนี้ยผมตั้งไว้แบบสามวิห้าวิเองมั้ง กดแป๊บแป๊บอะแล้วก็หันไปมองข้อมูลว่าแบบจะคีย์อะไรต่อเนี่ยจอมันดับแล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นการตั้งค่าที่จริงๆยังไม่ได้แบบเหมาะมากนะ ก็ไปตั้งให้มันนานกว่านี้ได้นะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆเนี่ยดูได้ที่เมนู setting นะครับ ก็จะเห็นนะว่าตั้งได้เยอะเลย มีสามารถแบบตั้งได้ด้วยว่าจะเอาแบบ always on display นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะ หรือเวลาจะปิดหน้าจออย่างเงี้ยนะครับ ก็เลือกเลยว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ อย่างเมื่อกี้ผมตั้งไว้ ห้า วินะ มันก็เลยน้อยมากๆนะครับ ก็เอาสัก สิบ วิหรือ สิบห้า วิแล้วกันนะครับ จะได้แช่ๆหน่อย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะให้ดูนะ คือเรื่องของการตั้งค่าความสว่าง คือเรือนนี้มันสามารถตั้งค่าความสว่างได้ ห้า ระดับนะฮะ คือความถี่ของแต่ละระดับเนี่ยมันยังไม่ได้แบบเยอะมากอ่ะ อันนี้คือสว่างสุดนะครับ รองลงมานะ มันก็จะแบบค่อยๆเป็นขั้นเป็นขั้นแบบนี้ ซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับ จริงๆผมอยากได้สัก สิบ step อ่ะ ห้า step มันอาจจะดูแบบกว้างไปหน่อยอ่ะ บางทีมันอาจจะแบบไม่ได้ต้องการสว่างขนาดนั้น แล้วก็ลงมานิดนึงปั๊บก็มืดไปนิดนึงอะไรแบบนี้ อาจจะมีความแบบขาดนิดขาดหน่อยหรือว่าเกินนิดเกินหน่อยอยู่บ้างนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรามาดูที่ราคานะ ก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยให้มาขนาดนี้นี่ก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วนะครับ ซึ่งในการตั้งค่าจริงเนี่ยผมก็จะใช้งานประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เกือบสุดหรือไม่ก็ลงมา step หนึ่งอ่ะ ผมจะไม่ค่อยใช้ตำแหน่งสุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแบบจะสว่างมากนะ แล้วก็แบบคือมันจะสดเกินไปอ่ะนะครับ หลายๆคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ ใครที่แบบต้องการนาฬิกาสีหน้าปัดแบบสดสดจี๊ดๆเลยอ่ะ ตั้งสว่างสุดเลยเนี่ยผมว่าแสบตาแน่นอนนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรละนะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะ อ้อลืมบอกไปนะครับ ส่วนที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของภาษานะครับ เรือนนี้เนี่ยตั้งค่าภาษาไทยได้นะ อยู่ตรงนี้เลื่อนลงมานะครับ มีภาษาไทยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งใครที่จะซื้อเรือนนี้ให้กับญาติผู้ใหญ่หรือว่าจะให้เด็กนะ ก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากนะครับ เพราะมันสามารถเปลี่ยนเมนูต่างๆเนี่ยให้แบบเป็นภาษาไทยอ่ะ แล้วมันก็จะดูได้ง่ายขึ้นมากๆเลยอ่ะ หรือแม้แต่จะใส่เองก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบถนัดภาษาไทยมากกว่านะครับ เรือนนี้ก็ได้เปรียบเลย ส่วนสเปคอื่นๆตามหน้ากระดาษนะครับเขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จที่หนึ่งเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สอง สัปดาห์นะ แล้วก็ถือว่าเป็น rate ที่ให้มากที่สุดเลยในนาฬิกาแบบราคาใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้คือตามที่เขาเคลมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ใช้งานหนักๆนะ เขาบอกว่าสามารถอยู่ได้เกือบ สอง เดือนเลย ซึ่งเท่าที่ผมลองนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ได้นาฬิกามาเนี่ยเป็น week แล้วนะครับ ยังไม่เคยชาร์จเลยนะ และตอนได้มาเนี่ยแบตไม่เต็มด้วยนะครับ ตอนนี้มันยังลดไปแบบนิดเดียวเท่านั้นน่ะ อย่างเงี้ย ผมลองปาดออกมาให้ดูนะครับเหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ตอนที่ได้มานี่น่าจะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ มั้งนะครับ ใช้มาแบบเป็น week แล้วอ่ะยังลงไป สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดเลยนะ แต่ก็ผมไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากนะครับ ส่วนมากใช้ดูเวลาอย่างเดียว แล้วก็ยังไม่เคยเอาไปออกกำลังกายนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ แต่มีการ sync กับสมาร์ทโฟนไว้ตลอดนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ว่ามัน sync เชื่อมต่อบลูทูธกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อดีของเรือนนี้เลยนะ ก็อยู่ได้แบบยาวประมาณนึงนะครับ ไม่ได้แบบหมดเร็วอย่างที่คิดนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวลองวัดไซส์ให้ดูกันสักหน่อยนะครับ ขนาด case size อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปด มิล ความหนาเนี่ยวัดจากขอบ bezel แล้วก็รวมไปจนถึงที่มันปุดๆมาด้านหลังนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสี่ มิลนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยออกมา ห้ ห้าสิบสี่จุดสอง มิล ดูจากขนาดแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใหญ่แหละ แต่ว่า Smart Watch นะครับ ผมจะแนะนำเลยว่าเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องขนาดมากนะครับ คือจะใส่นาฬิกาแบบนี้ไม่ต้องสนหรอกว่ามันกางเยอะกางน้อยนะครับ ให้เลือกขนาดหน้าปัดที่เรารู้สึกว่ามันใหญ่พอแล้วก็ใช้งานกับนิ้วได้สะดวกมากกว่านะครับ เพราะว่าฟังก์ชันมันก็ไม่เหมือนนาฬิกาทั่วไปนะที่แบบจะพลิกข้อมือมาดูเวลาอย่างเดียวอ่ะ อันเนี้ยมันต้องมีการเอามือปาดขึ้นปาดลงต่างๆนานาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยขนาดตัวเรือนภายนอกเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไปเน้นที่ขนาดหน้าปัดเป็นหลักเลยนะครับว่าเราโอเคไหมนะอ่าเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ซึ่งข้อมือผมเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ผมใส่รูที่ สาม จากด้านในนะ ดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กกว่านี้ประมาณสัก ห้า นิ้วถ้วนเนี่ยก็ยังใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า ห้า นิ้วเนี่ยสายนี้จะไม่พอแล้วนะครับ รูจะน้อยไปละ ซึ่งจริงๆเนี่ยรูสายให้มาเยอะมากนะสำหรับคนที่ข้อมือใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ละเอียดมากเลยนะครับ เพราะว่าความถี่แต่ละเส้นเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้กันนะครับ อันนี้ทำมาได้ดีเลย ตัวสายก็เป็นซิลิโคนนิ่มๆนะครับ ตามสเปคเขาบอกว่าเป็นเกรดทหารด้วยนะ ใส่แล้วแบบจะไม่ระคายเคืองนะครับ โอเคเลยนะครับ ขึ้นข้อแล้วแบบจะนิ่มๆแบบกระชับกระชับเลย แล้วก็มีความหนืดๆหน่อยนะครับ น่าจะเหมาะของการออกกำลังกายดีนะ เพราะว่า feeling แบบนี้มันจะแบบไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมามากเท่าไหร่อ่ะ มันจะเกาะข้อมือเราได้ดีนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Mibro อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงปลายที่รัดสายนะครับ แต่สายแบบนี้มันจะมีความแบบดูดฝุ่นนิดนึงนะ อย่างอันเนี้ยผมแบบจับจับนิดจับหน่อยนะครับ จะมีเม็ดฝุ่นเนี่ยเข้าไปเกาะละนะครับ ก็อาจจะต้องหมั่นเอาไปล้างน้ำอะไรสักหน่อยนะ เพราะว่าสายแบบนี้มันก็ล้างน้ำได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดบ่อยๆกันนิดนึงนะครับ มันจะได้ดูใหม่ๆนะครับ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ ก็จากการใช้งานจริงนะ ตลอดเวลาหลายๆวันที่ได้ลองนะครับ ชอบหลายอย่างเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการเปิดปิดเครื่อง คือเรือนนี้เป็น Smart Watch ที่เปิดปิดเครื่องเร็วมากนะครับ คือเร็วมากๆเลยนะ เอาปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องเนี่ยยังไม่น่าจะซีเรียสมาก เพราะหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้แบบปิดกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้ผมปิดไปใช่ไหมฮะ แต่สมมุติว่าแบตมันหมดนะครับ หรือว่าแบบเราต้องการจะ restart เครื่องอยากจะเปิดเครื่องนะ สมมุติว่าจาก state อย่างนี้นะ ที่แบบเครื่องปิดไปเลยนะครับ อันนี้คือ shutdown ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดที่ขวาบนค้างไว้นะครับ เพื่อเปิดนะ ใช้เวลาเนี่ยรวมๆนะครับ ไม่เกิน ห้า วิเท่านั้นอ่ะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่ากี่วิเนี่ยไม่ทันสังเกตเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆเลยนะฮะ เป็นอะไรที่แบบไม่ต้องรอเลยอ่ะ คือ Smart Watch หลายๆเรือนอ่ะที่ราคาแพงกว่านี้มากๆนะครับ หลายเท่านะ เปิดเครื่องนานกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้คือแบบมาเหนือมากนะครับ ใช้เวลาแบบเร็วสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ชอบนะก็คือเรื่องของการสั่นนะครับ อย่างอันเนี้ย noti เพิ่งเข้าเลยนะครับ มันจะมีความสั่นที่แบบค่อนข้างจะโอเคนะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเออมันมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่บนข้อมือเราอะคือนาฬิกาบางเรือนที่แบบมันมีระบบสั่นแต่แบบมันเบาเกินไปอะบางทีเราจะไม่ได้รู้สึกมากนะครับ แต่เรือนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสัมผัสได้แหละว่าเวลามี noti หรือว่ามีเสียงเรียกเข้าเนี่ยมันก็จะสั่นแจ้งเตือนเรานะครับ ซึ่งในการใช้งาน Smart Watch นะสำหรับผมนะครับผมต้องการแค่การ noti นี่แหละนะครับ สั่นได้ชัดเจนแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบมันมีอะไรแจ้งเตือนหน่อยอ่ะผมว่าตอบโจทย์ละนะครับ อย่างอันเนี้ยเวลามีสายเรียกเข้าหรือว่ามี IG มีคนกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเตือนเราตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้แบบเวลาเราอยู่บ้านนะ ผมก็ชอบใส่เรือนนี้เดินไปมานะ เวลามีคนโทรเข้าเวลามีอะไรเด้งที่มือถือเราอะเราก็ดูที่นาฬิกาแทนก็ได้นะครับ ซึ่ง noti เนี่ยเราสามารถปาดจากด้านล่างขึ้นบนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อ่ะไอตรงเนี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมนะครับ คือจะเห็นว่าตัวขอบ bezel เนี่ยมันจะมีการนูนบ้างเว้าบ้างนะครับ อย่างเงี้ยขอบขอบตรงเนี้ยมันจะยกขึ้นมานะครับ แต่ว่าตรงส่วนที่แบบมันเป็นด้านบนด้านล่าง ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีการเล่น slope ขอบเนี่ยไปกับหน้าปัดเนี่ยแบบเนียนๆเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นดีไซน์ที่ฉลาดมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถวางนิ้วบนขอบอะแล้วก็ปาดมาได้เลย อย่างเงี้ย คือสามารถใช้ได้ง่ายมากนะครับ ประมาณว่าเหมือนเป็นเนิน slope ที่แบบเอานิ้วเนี่ยมาตั้งหลักก่อนอะแล้วก็ปาดลงมานะครับทำให้แบบสามารถใช้งานหน้าจอได้สะดวกมากขึ้นด้วยนะ อันนี้เป็นดีไซน์ที่แบบดูดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็แบบมีฟีเจอร์ซ่อนไว้ด้วยนะ แล้วก็ไอ้ตรงที่มันนูนๆขึ้นตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นตัวที่แบ่งโซนอะว่าอะถ้าเกิดเราจะ swipe มาจากด้านบนนะ เราก็ต้องเอานิ้วล็อกเนี่ยอยู่ในตรงกลางตรงนี้นะครับ อย่าข้ามโซนไปด้านซ้ายด้านขวาอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่แบบดีมากๆเลย อันนี้ชื่นชมเลยนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะในการใช้งานทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาแล้วกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะในงบประมาณนี้นะครับ ที่มันเด่นที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องหน้าปัดนี่แหละ เพราะว่าหน้าปัดเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะมากจริงๆนะ แล้วก็เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เวลามันอยู่ในหน้าปัดสีดำอะตัวสีสันต่างๆนานาที่แบบมันเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีดำอ่ะมันจะเด่นขึ้นมาแบบสวยมากๆนะครับทำให้มันก็เป็นหนึ่งในเรือนที่น่าจะแสดงผลได้ดีเป็นระดับต้นๆเลยในงบประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหน้าปัดอื่นๆให้ดูนะครับ ก็แบบดีมากอ่ะ อย่างเงี้ยพวกสีสดๆอ่ะจะแบบออกมาดูดีสุดๆนะครับ สีเหลืองสีแดงอย่างเงี้ยชัดเจนมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบพวกหน้าปัดที่แบบเป็นโทนดำๆหน่อยอย่างนี้นะ ก็จะแบบมีความ contrast ระหว่างโซนสีๆอ่ะได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งพอมันเป็นจอ AMOLED เนี่ยหน้าปัดแต่ละอันมันเหมือนแบบจะได้เปรียบมากเลยอ่ะ มันจะดูสวยกว่าปกติอ่ะ อย่างเงี้ย ผมว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะสวยงามเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนาฬิกา AMOLED นะครับ ถ้าเกิดลองมาเล่นเรือนนี้นะ ลองมาซื้อเรือนนี้ไปใช้งานนะครับ และกลับไปใช้จอแบบ แอล ซี ดี ธรรมดา จะรู้สึกแบบโอ้โห มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยนะครับ แทบจะใช้อันนั้นไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดลองจะได้ใช้จอประมาณแบบนี้นะครับ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูนิดนึงดีกว่านะครับว่ามันพอจะยังไงได้บ้างนะครับ เพราะว่าตัวสายเนี่ยเขามี Quick Release มาให้นะ ก็สามารถเปลี่ยนสายได้ง่ายนะครับ โดยที่ขนาด lug size เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลนะครับ ซึ่งผมจะลองเป็นสายแบบผ้าแบบนี้นะฮะ texture จะออกแนวแบบสายนาโต้นะ การเปลี่ยนสายเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือพยายามอย่าใช้สายนาโต้ที่แบบมันมีผ้าหรือมีอะไรมันรองด้านหลังนะครับ เพราะว่ามันจะไปกวนเซ็นเซอร์ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ออกมากับสายผ้านะ โอ้โห สุดยอดนะครับ อันนี้ดูสวยงามมากนะคือก็จะดูชิลๆขึ้นนะครับ ไม่ได้ดู Sport จัดเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้มันจะได้ความแบบ casual ใส่แบบในวันสบายๆนะครับ คือถ้าเกิดไม่ได้ไปลุยน้ำลุยป่าลุยฝนอะไรอ่ะ ผมว่าสายผ้าแบบนี้มันก็ช่วยปรับลุคได้ดีประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ลองเป็นไอเดียให้ดูนะครับ ไม่ใช่จำเป็นจะต้องใส่กับสายยางเท่านั้นนะครับ สายผ้าก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเรือนนี้นะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะครับจากใน Shopee นะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับ บางช่วงมี flash sale มีลดราคาพิเศษเนี่ยเหลือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ก็มีนะ คือแบบเป็นราคาที่แบบได้จอ AMOLED แล้วอ่ะผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบชื่นชมเขาจริงๆนะครับที่เขาให้มาแบบนี้นะครับยังไงใครที่อยากจะใช้งาน Smart Watch ที่แบบฟังก์ชันพื้นฐานค่อนข้างจะโอเคนะครับครบประมาณนึงแล้วแหละนะครับแล้วก็อยากจะลองใช้งานจอที่แบบความสว่างความสวยสีสันดูดีในสไตล์ AMOLED นะครับต้องลองเรือนนี้ดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับยังไงก็ตามไปซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ